สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องชาแมนคิงในวันนี้นะครับ ขอยกเวทีให้กับ ห้า สาวนางนี้ครับผม ซึ่งก็คือสาวกลุ่ม Lily Five นั่นเองนะ ซึ่ง Lily Five นะครับเป็นตัวละครที่มีบทบาทอยู่ในอนิเมะชาแมนคิงสองพันหนึ่ง เท่านั้นนะครับ ในเวอร์ชันของมังงะไม่มีคุณเธอนะ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่เหมือนเอามาสร้างสีสันในอนิเมะเวอร์ชันนี้โดยเฉพาะเลยนั่นเองครับผม ซึ่งตัวของพวกเขาเองนะครับผมก็มีเรื่องราวการเดินทางมาเจอกับพวกโยแล้วก็อีท่าไหนไม่รู้ครับ ตอนแรกเนี่ยค่อนข้างจะออกไปทางประสงค์ร้ายนะ ไปไปมาๆปุ๊บมีซีนที่ช่วยเหลือกันในบางกรณีที่มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมวันนี้ผมจะเอาบทบาทของพวกเธอนั้นมาไล่เรียงให้ฟังกันเนาะว่าพวกเขานั้นมีเรื่องราวการเดินทางอะไรยังไง ซึ่งขอแบ่งเป็นสี่ chapter นะครับ chapter ที่หนึ่งจะแนะนำให้รู้จักตัวละครแต่ละตัวก่อน chapter ที่สองก็คือจะพูดถึงจุดเริ่มต้นว่ามีการเจอสองคนแรกยังไงนะครับแล้วก็มีการมาเจอกันครบห้าคนได้อย่างไร และหลังจากนั้นก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวการเดินทางสู่หมู่บ้านปัช และหลังจากนั้นก็จะเป็น part การแข่งขันชาแมนไฟของพวกเธอครับเออซึ่งเรื่องราวของพวกเธอเนี่ยออกมาแนวเป็นตัวประกอบค่อนข้างเยอะนะครับจะไม่ได้มีซีนเด่นอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเล่าให้มันประปรายก็ได้สี่หัวข้อนี้คลิปก็น่าจะไม่ยาวเกินไปนะครับหวังว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของ Lily Five ที่ผมเตรียมมาพูดคุยจะมีเนื้อหาอะไรยังไงบ้างก่อนอื่นขอแนะนำให้รู้จักรายคนเบื้องต้นก่อนกันแล้วกันพวกเธอห้าคนคือชาแมนต่างสายเลือดกันนะครับรวมๆกันแบบนี้ก็คือแบบว่าเป็นพวกพ้องกันแล้วก็มีชื่อลงท้ายว่าลี่เหมือนกันก็เท่านั้นเองครับเป็นความบังเอิญก็ว่าได้แต่ทีนี้มันจะมีคนหนึ่งครับผมคือตัวหัวหน้าอย่างชาโรน่าครับชาโรน่าเนี่ยชื่อไม่ได้ลงท้ายด้วยลี่นะครับผมก็จะโดนพวกโยแบบว่าซุบซิบซุบซิบกันเอ๊ะทำไมยายนั่นคนเดียวที่ชื่อไม่ได้ลงท้ายว่าลี่ว่าอะไรเงี้ยนะครับเออซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นคนที่ไปรวมทุกคนมาเนาะซึ่งผมสันนิษฐานเอาเองว่าคนที่สองเนี่ยคิดว่าเออชื่อลงท้ายด้วยลี่คนนึงแล้วคนที่สามลงท้ายด้วยลี่คนนึงแล้วคนที่สาม สี่เนี่ยที่จะรวมให้ครบห้าคนได้ตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วบังเอิญได้ลี่กันมาหรือคุณเธอหัวหน้าเนี่ยเขาตั้งใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความเป็นหัวหน้าเนาะเขาก็จะคอยออกคำสั่งได้นะครับแล้วพวกสี่คนที่เหลือเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างจะฟังบ้างนะครับหรือไม่ฟังบ้างแต่ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มันร้ายแรงจะขัดขืนกันอะไรขนาดนั้นเนาะวิญญาณคู่ชีพของชาโรน่าก็จะมีชื่อว่าจิลนะครับผมเป็นวิญญาณควันเนาะที่สามารถ oversoul กับส่วน pipe ของเธอได้แล้วทีนี้เนี่ยจิลที่ทำการ oversoul ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างปลอมตัวหรือสามารถไปสอดแนมศัตรูได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วคนต่อมาคือเอลลี่ครับผมเอลลี่นะครับก็จะเป็นสาวที่ดูมีความอ่อนวัยมากกว่าชาโรน่านะครับอ่ะโดยเขาเองก็จะเป็นคนที่อยู่ตำแหน่งกลางๆนะครับผมจะค่อนข้างได้รับความเอ็นดูจากชาโรน่าแล้วก็จะเอ็นดูคนที่แบบดูมีความเด็กสุดอย่างมิลลี่ด้วยนะครับแล้วก็บทบาทเชิงลึกของเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะแล้วทีนี้นะครับเขาก็จะมีวิญญาณคู่ชีพชื่อว่าชัปปี้ครับผมชัปปี้นะครับผมเป็นวิญญาณพลังคาไมทาจิเนาะที่ทำการ oversoul กับส่วนเล็บของเอลลี่ก็จะสามารถเป็นพลัง oversoul ที่มีอำนาจในการตัดที่ค่อนข้างรุนแรงครับคนต่อมาคือมิลลี่ครับผมมิลลี่ก็จะเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็ จะมองพี่ๆทุกคนด้วยความเท่าเทียมกันนะครับผมก็คือรักทั้งสี่คนเนี่ยเท่าๆกันเลยโดยเขาเองก็จะเป็นคนที่มีความใส่ซื่อสไตล์เด็กนะครับผมอันนี้ก็เข้าใจได้อยู่นะครับแล้วเขาเองเนี่ยโดยบรรดากลุ่มของพวกโยนะครับผมเขาจะชี้มาเลยว่าตัวละครมิลลี่นี่แหละเป็นตัวละครที่ปลาบปลื้มแล้วก็หลงรักกับท่านลีเซิร์กมากๆเลยครับโดย Oversoul ของมิลลี่นะครับผมชื่อว่าทามะจังครับทามะจังก็จะเป็นลูกไฟที่ทำการ Oversoul กับ slingshot หน้าไม้ที่ตัวมิลลี่ใช้ในการยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยนะและต่อมาครับผมคือลิลลี่ครับลิลลี่นะครับผมเป็นคุณสาวแว่นนะครับผมที่ก็มีบุคลิกค่อนข้างนิ่งเงียบคนนี้นะครับดูมีความเป็นมันสมองของทีมมากที่สุดแล้วนะครับโดยแม้จะมีความสุขุมบ้างนะครับแต่คุณเธอมักจะมีอารมณ์โกรธโมโหกับคนที่ชื่อซาลี่ครับผมเพราะว่าซาลี่เนี่ยเป็นตัวตนที่เรียกว่าตรงข้ามกับลิลลี่นะครับคนนั้นค่อนข้างใจร้อนคนนี้ค่อนข้างใจเย็นเขาก็จะมีมุมที่ว่าโมโหเวลาชอบทำอะไรนอกคำสั่งของชาโรน่าอะไรแบบนี้ครับโดยที่ว่าตัวลิลลี่นะครับผมจะมีวิญญาณคู่ชีพชื่อว่าลุคครับลุคนะครับผมเป็นวิญญาณคู่ชีพออกแนวแฮมสเตอร์นะครับทำการ Oversoul กับส่วนแว่นตาเนาะซึ่งส่วนแว่นตานี้ของลิลลี่นะครับเมื่อเขาทำการ Oversoul แล้วก็จะสามารถใช้ในการพวกแบบส่องทางไกลหรือกระทั่งมองทะลุอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะและคนต่อมาครับผมคือซาลี่ครับซาลี่นะครับผมก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนที่สุดในกลุ่มเลยนะครับผมมีแววตาที่ดุแล้วก็ดูฉุนเฉียวตลอดเวลาโดยเป็นคนที่อยากสู้แล้วก็เป็นคนที่มีความกล้านะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ชัดที่สุดเลยคือช่วงไปเกือบๆจะท้ายเรื่องแล้วที่จะมีการจับทีม Lily Five ให้ต่อสู้กับทีมของฮาโอนะครับคนที่เหลือนี่คือแทบจะไม่มีใครอยากสู้เลยแต่ว่าซาลี่เป็นคนเดียวที่มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทีมฮาโอครับโชคดีว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เผชิญหน้านะไม่งั้นซาลี่ของเราก็อาจจะกลายเป็นวิญญาณซาลี่ไปแล้วนั่นเองครับผมโดยที่วิญญาณคู่ชีพของเขานะครับคือคอนตะครับผมคอนตะก็คือเป็นวิญญาณค้อนที่ทำการ Oversoul กับแหวนของซาลี่ได้แล้วก็จะกลายเป็น Oversoul ค้อนที่สามารถปรับขนาดในการที่จะโจมตีทุบศัตรูนู่นทุบศัตรูนี่ได้ด้วยครับผมโดยที่ว่าอันนี้เป็นห้าคนที่ชื่อทีม Lily Five แต่ตัวนี้เป็นข้อสังเกตให้นะครับว่า Lily Five เนี่ยพวกเธอห้าคนไม่ได้ตั้งเองนะคนที่ตั้งให้คือคุณอาซากุระโยพระเอกของเรานี้นี่เองครับผมคือแบบว่าก็เจอกันมาคุ้นหน้าค่าตากันแล้วระหว่างที่เดินทางไปหมู่บ้านปักก็จะมีช่วงหนึ่งของเวลาที่โยเขาก็จะทักทายว่าสวัสดี Lily Five นะเออซึ่งชาโรน่าเองก็ตอนแรกก็แบบยังมาเรียกด้วยชื่อนี้ได้ไหมอ่ะเออแต่ว่าพอเข้าแข่งขันชาแมนไฟรอบจริงปุ๊บก็ตั้งชื่อทีมว่า Lily Five ซะอย่างนั้นครับซึ่งตัวเนี้ยการเข้าแข่งขันรอบชาแมนไฟของพวกเธอห้าคนก็เป็นปริศนาอยู่นะอันที่หนึ่งก็คือดูแล้วเนี่ยเหมือนจะได้รับข้อยกเว้นให้ไปต่อสู้ในรอบลึกๆแบบว่าช่วงแรกที่พวกโยต่อสู้กันอย่างยากลำบากอย่างเงี้ยพวก Lily Five ก็คือจะไม่มีการต่อสู้เลยนะครับและสงสัยว่าเขาให้จับทีมสามคนเนาะแต่พวกคุณเธอเนี่ยดูแล้วจะเป็นทีมที่เกาะกันอยู่ห้าคนนะครับเรียกว่าตอนลงทะเบียนไม่รู้ว่าเอาสามคนไปลงตรงไหนนะและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดไว้นะครับว่าทั้งห้าคนนี้จะมีการเปิดเผยเกี่ยวกับอดีตของเขาว่าพวกเขาเนี่ยมีปมเรื่องของการที่ว่าเป็นชาแมนเนาะก็จะโดนบูลลี่ในเรื่องของการที่ว่าพวกเขาเห็นวิญญาณอะไรแบบเนี้ยนะครับอย่างชาโลน่าเองนะครับผมน้องๆที่บ้านเขาอย่างเงี้ยนะครับก็จะกลัวๆว่าพี่ชาโลน่านั้นนะมีวิญญาณติดตามตัวหรือเปล่าหรือกระทั่งเอลลี่อย่างเงี้ยนะครับเคยคบกับแฟนแฟนก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยพูดแต่เรื่องของวิญญาณพูดแต่เรื่องผี ฉันกลัวฉันไม่อยากคบกับเธอแล้วมิลลี่เองก็ยังเป็นเด็กอยู่อย่างนี้นะครับก็จะมีการพูดเรื่องผีให้พ่อให้แม่ฟังพ่อแม่ก็จะมีท่าทีแบบว่าไม่ชอบลูกที่พูดอะไรแบบนี้เลยนะหรือกระทั่งตัวลิลลี่เองนะครับผมก็อันนี้อาจจะส่งผลมาจากเรื่องของการที่เขาเป็นคนนิ่งๆด้วยก็ได้ว่าเขาอะโดนเย็นชาใส่นะครับว่าแบบเป็นคนที่เห็นวิญญาณอะไรอย่างนี้นะเขาก็เลยดูจะเป็นบุคลิกที่ไม่ค่อยไว้ใจใครเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วกล่าวได้ว่าสี่คนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น safe zone ของลิลลี่ได้นั่นเองครับและคนสุดท้ายก็คือแซลลี่แซลลี่เองนะครับผมเขาเองเนี่ยก็ด้วยความนิสัยชอบไฟของเขาเขาก็จะมีมุมแบบว่าไปด่าวิญญาณครับผมคือการด่าวิญญาณโดยที่คนอื่นไม่เห็นวิญญาณเหมือนกับว่าคุณเธอเห็นคนเดียวมันก็จะกลายเป็นประเด็นที่บอกว่าแซลลี่เนี่ยเป็นบ้าหรือเปล่านะครับก็จะมีแบบว่าคนแจ้งความจับแซลลี่อะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันเนาะอ่ะเรียกว่ามีปมตัวนี้ที่เป็นอดีตที่พวกเธอนั้นได้มารวมตัวกันและก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันกลายเป็น safe zone ที่ดีต่อกันนั่นเองครับแล้วทีนี้เนี่ยครับการปรากฏตัวของพวกเธอทั้งห้าคนเนาะก็ต้องว่าด้วยเรื่องของการที่มาสองคนก่อนครับในช่วงการแข่งชาแมนไฟท์รอบคัดเลือกที่ยังไม่ได้จบดีนะตอนนั้นโยเพิ่งแพ้ฟาวส์มานะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็ไปฝึกในโพรงปรภพแล้วระหว่างนั้นนะครับริวกับมันตะก็จะตามไปที่อิซุโมะเพื่อที่ว่ามันตะจะไปเคลียร์ใจกับโยซะหน่อยนึงอ่ะและทีนี้นะครับระหว่างที่โยกำลังอยู่ในโพรงปรภพกำลังจะได้ออกมาปุ๊บเนี่ยก็มีเอลลี่กับมิลลี่ที่โผล่มาแบบงงๆนะครับผมระหว่างที่ว่าโยกำลังออกมาแล้วทีนี้เนี่ยจังหวะนั้นโยก็ใช้พลังใหม่ในการเล่นงานทั้งมิลลี่และก็เอลลี่ไปตุ้มเลยครับผมโดยที่ณเนื้อเรื่องตอนนั้นเราก็ต้องสงสัยไงว่าเขาเป็นใครเข้ามาทำไมโดยจุดประสงค์เนี่ยที่พอจะเข้าใจได้ก็คือว่าเป็นการกำจัดคู่แข่งระหว่างก่อนถึงรอบจริงนั่นเองครับแล้วทีนี้พอพวกโยสามารถผ่านเข้ารอบกันมาได้เดินทางไปที่อเมริกาปุ๊บนะครับผมทั้งห้าคนนี้ก็จะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วโดยที่ว่ามิลลี่กับเอลลี่เนี่ยก็ยังมีมุมของความขยาดอยู่นะครับผมเพิ่งโดนอาซากุระโยเล่นงานนะตอนนั้นมาจะไปหาเรื่องกับไอ้พวกนี้แล้วตอนนี้มันมีกันหลายคนแล้วฉันกลัวฉันไม่กล้าเท่าไหร่เลยแต่ว่ามันก็ต้องใช้แผนสกปรกกันนิดนึงเนาะในการที่จะลอบเล่นงานพวกนี้เพื่อที่ว่าลดคู่แข่งก่อนจะไปถึงการแข่งขันรอบจริงนั่นเองครับแล้วทั้งห้าคนนี้นะครับก็จะเริ่มมีการไปหาเรื่องโยนะครับมีการหลอกว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับหมู่บ้านปัชนะอยากให้พวกเธอนั้นได้รับรู้อ่ะก็ไปปุ๊บแล้วก็มีการลอบโจมตีโดยซาลี่ทุบบ้านที่ล่อพวกโยเข้าไปนะครับแล้วก็ตอนนั้นมีลิลลี่กับชาโลนาที่อยู่ด้านในก็โดนร่างแหการโจมตีของซาลี่ไปด้วยแบบนี้นะเออก็เป็นอะไรที่ตลกดีแล้วทีนี้นะครับการเจอกันครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการตักเตือนจากซิลว่าเล็กๆน้อยๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะเล่นงานคู่แข่งอะไรพวกนี้แล้วมีผู้คุมกฎมาเห็นเข้าอันนี้อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้ก็ระวังจุดนี้ไว้ให้ดีนะจ้าสาวๆโดยการจะเล่นงานคู่แข่งก็สุดท้ายแล้วเรียกว่ามันต้องมีขอบเขตนั่นแหละครับแล้วตรงนั้นน่ะถามว่าพวก Lily Five ฟังไหมก็ดูแล้วจะฟังฟังดูแล้วจะแบบว่านิ่งๆกันไปหน่อยแต่มีคนนึงมันไม่นิ่งครับผมคือซัลลี่เปิดศึกเลยครับผมแล้วพวกโยตอนนั้นที่ก็ไม่ได้คิดจะฆ่าจะแกงอะไรกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าพวกเธอบุกกันมาก่อนอย่างเงี้ยพวกฉันก็เล่นงานพวกเธอได้ตูมตามตูมตามกันไปพวก Lily Five ตรงนี้ก็เรียกว่าพ่ายแพ้อย่างย่อยยับนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอกันอย่างเป็นทางการด้วยนะครับที่ว่าโยเองก็จะได้รู้จักทุกคนณเวลานี้แล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเส้นคู่ขนานกันไปที่ Lily Five แล้วก็ทีมของพวกโยเนี่ยต้องเดินทางไปให้ถึงหมู่บ้านปัชก่อนเวลาที่กำหนดนะแล้วระหว่างเดินทางไปตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวของ Lily Five แแทรกๆเข้ามาบ้างซึ่งคนที่มีเส้นเรื่องดูแล้วจะเป็นของตัวเองเลยนะครับก็จะมีสองคนคือมิลลี่แล้วก็ชาโลน่านะคนอื่นจะไม่ค่อยมีประเด็นแบบว่าแยกเดี่ยวของตัวเองเท่าไหร่ครับซึ่งอย่างมิลลี่เองนะครับผมเอาเป็นบทที่ขยี้หน่อยก็คือว่าเขาเนี่ยเหมือนเป็นทาสรักท่านรีเซิร์กไปแล้วแบบว่าปลาบปลื้มท่านรีเซิร์กผู้น่ารักอะไรแบบนี้งานนี้ก็ต้องวัดกับพี่ริวดาบไม้ซะหน่อยละเพราะว่าพี่ริวดาบไม้ตอนแรกเนี่ยเขาก็แบบว่าโอ้ยรีเซิร์กน่ารักจังเลยเอ้าเป็นผู้ชายเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยมารู้ที่หลังนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วริวก็ยังมีความรักมีความปรารถนาดีให้กับรีเซิร์กอยู่อย่างนั้นนะครับแล้วริวเองก็แม่งดันไปชอบมิลลี่มากที่สุดในบรรดา Lily Five ด้วยนะครับอันนี้เราจะเรียกว่ารักสามเศร้าได้ไหมไม่รู้เหมือนกันซึ่งมิลลี่ก็จะมีบทปลาบปลื้มตรงนี้รีเซิร์กอยู่เป็นระยะระยะนะแล้วทีนี้เนี่ยครับมันก็จะมี story ของมิลลี่ที่แยกมาอีกทีนึงอันเนี้ยเป็น story ที่ก็ปลาบปลื้มเข้าไปอีกนะที่ว่าท่านรีเซิร์กแล้วก็อ่ะวงเล็บแถมๆให้ว่าพวกโยก็มาช่วยคือเรื่องการได้เจอกับชาแมนที่มีชื่อว่าไคสเลอร์ครับไคสเลอร์นะครับผมเขาเป็นคนที่ไม่ได้สิทธิ์ในการที่จะเข้าแข่งขันชาแมนไฟเพราะว่าตกรอบนั่นแหละนะแล้วทีนี้เขาต้องการมาขโมย Oracle Bell ของมิลลี่ครับผมพี่แกก็ใช้วิญญาณแมงมุมของพี่แกนะครับผมในการที่จะใช้ใยในการกักขังตัวมิลลี่ไว้แล้วก็ขโมย Oracle Bell มาซึ่งตัวนี้เราก็จะได้รู้ว่า Oracle Bell เนี่ยถ้ามันพังด้วยเหตุสุดวิสัยนะครับสามารถขอกับผู้คุมกฎใหม่ได้นะเออตรงนี้ก็เป็น story ที่สร้างความหวาดเสียวให้กับมิลลี่นะแม้ว่าจะเป็นเด็กแบบนี้เนี่ยแต่เขาก็มีความฝันไงที่จะเข้าแข่งขันชาแมนไฟแบบจริงๆจังๆซึ่งไอตอนเกิดเรื่องนี้นะครับมิลลี่เขามีงอนกับพวกพี่ๆทั้งสี่คนก่อนแล้วทีนี้เนี่ยก็ไปขอร้องให้ช่วยเหลือก็ไม่ได้ไงสุดท้ายก็คือพวกพี่ๆก็มาคืนดีกันและมิลลี่เองก็ปลอดภัยก็ถือว่าเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ของพวก Lily Five ว่าเวลาพวกเขาทะเลาะกันเนี่ยก็สามารถจะคืนดีกันได้แบบนี้เนาะแล้วทีนี้ก็จะมี story ของอีกคนนึงครับผมคือชาโลนาชาโลนาก็จะได้เจอกับคู่ปรับเก่าของเขาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทิลดาครับผมซึ่งทิลดานะครับก็จะมีช่วงที่ว่ามาขโมยวิญญาณคู่ชีพของชาโลนาไปเนาะพอขโมยวิญญาณไปปุ๊บก็ไปจ๊ะเอ๋กับพวกโยนะครับจะเอาวิญญาณที่ชื่อจิลของชาโลนาเนี่ยไปเล่นงานพวกโยสุดท้ายก็คือโดนเล่นงานกลับแล้วทีนี้ก็ได้วิญญาณคู่ชีพคือตรงนี้ก็เป็น story สั้นๆอีกเหมือนกันนะครับที่ให้เห็นว่าเออตามอดีตที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าเขาเองก็ไม่ได้มีกันแค่ว่าเฮ้ยคนที่รังเกียจเดียดฉันเขาในแง่ที่ว่าเป็นชาแมนอย่างเดียวแต่ก็มีชาแมนคนอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ของพวกเขาอีกทีหนึ่งด้วยและคราวนี้นะครับพวกเขาก็เดินทางกันไปเรื่อยๆโดยที่ว่าพวกโยเนี่ยสามารถที่จะเก็บเบาะแสของเผ่าปัชมาได้แล้วว่าต้องเดินทางกันไปอย่างไรแล้วทีนี้นะครับพวก Lily Five ก็จะมาถามเบาะแสกับพวกโยแบบเนียนๆนะโยเองนะครับเขาก็แบบว่าเออเนี่ยฉันถามพวกเผ่าเซมินัวมาแล้วก็จะแนะนำพวก Lily Five ไปพวก Lily Five ก็โอเคได้เบาะแสแล้วเอ่อก็เดินทางกันต่อนะครับแล้วทีนี้พอถึงจุดที่ว่าสามารถมาถึงหมู่บ้านปัชเสร็จปุ๊บตรงนั้นน่ะพวกโยเองนะครับก็จะได้รับการทดสอบซึ่ง Great Spirit ก็จะมีการโชว์ภาพนิมิตให้พวกโยเห็นตามแต่ละคนแตกต่างกันไปเนาะแล้วตอนนั้นนะครับเหมือนเป็นบททดสอบอันนึงของ Great Spirit ที่ให้พวกชาแมนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาสู่หมู่บ้านปัชกันได้แล้วพอพวกโยมาถึงปุ๊บเอ้าพวก Lily Five ก็มาด้วยเออแสดงว่าพวกแกก็มีคุณสมบัติเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วพวก Lily Five ที่อยู่ในการแข่งขันชาแมนไฟท์ในหมู่บ้านปัชเนี่ยนะครับเรียกว่าบทแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่เข้ามาสู่รอบจริงตัวเนี้ยพวก Lily Five เหมือนเขาถูกกักตัวเอาไว้นะครับว่าให้แข่งในรอบลึกๆซึ่งถูกกักตัวเอาไว้เนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยโม้หรือเปล่าคือพวก Lily Five เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยถูกกักไว้ให้ต่อสู้ในรอบชิงชนะเลิศทีเดียวเลยซึ่งตัวเนี้ยค่อนข้างจะชัวร์ได้ว่าโม้นะครับเพราะว่ามันจะมีจุดหนึ่งของช่วงเวลาที่ว่าเขาอ่ะจะได้มาต่อสู้กับฮาโอแล้วก่อนจะสู้กับฮาโอครับมันมีอีกคดีหนึ่งนะก็คือคดีของที่ฟูโดเนี่ยเขาออกมาล่าวิญญาณร้ายนะครับก็คือจะมีการใช้พวกอาคมของเขาในการที่จะผนึกพวกสื่อกลาง Oversoul แล้วก็ผนึกพวกวิญญาณชาแมนให้ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพวก Lily Five ก็โดนร่างแหตรงนี้ไปด้วยซึ่งเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดตอนห้าสิบเอ็ดอันนี้เคยมีท่านผู้ชมถามถึงเรื่องของฟูโดว่าหลังจากที่พวกเขาผนึกวิญญาณนู่นนี่แล้วมันเป็นยังไงต่อผมก็ให้คำตอบได้แค่ว่าพอมาตอนห้าสิบสองปุ๊บทุกอย่างมันก็กลับมาเป็นปกติเลยคือก็ไม่ได้มีการเฉลยอะไรนะครับพวก Lily Five ที่ดูเหมือนจะสูญเสียวิญญาณไปแล้ว Oversoul ไม่ได้แล้วในตอนห้าสิบเอ็ดตอนห้าสิบสองก็ดูจะกลับมาเป็นปกตินะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีการว่าเรื่องของ Lily Five จะได้แข่งขันชาแมนไฟแล้วนั่นก็คือการแข่งกับทีมโฮชิกุมินั่นเองครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวย้ำบอกได้ว่าพวก Lily Five นั้นน่าจะโม้ว่าพวกเขาเนี่ยถูกกักตัวเอาไว้ให้แข่งในรอบชิงชนะเลิศเนาะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตได้ว่าการต่อสู้ณจุดๆนั้นของฮาโอยังไม่ใช่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแต่อย่างใดครับแต่ใดๆก็ตามนะครับตรงนี้จะได้เห็นความห่วงใยขั้นสุดของโยนะครับที่มีต่อพวก Lily Five เพราะว่าฮาโอนั้นน่ะเวลาต่อสู้กับคู่แข่งคนใดเขาฆ่าชาแมนคู่ต่อสู้ทั้งหมดเลยครับผมซึ่งตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ Lily Five มีความหวาดหวั่นเกิดขึ้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่ามีสามในห้าของพวกเราที่จะต้องไปต่อสู้การแข่งขันชาแมนไฟในรอบนี้ใครจะไปต่อสู้บ้างนะครับยกมือคนเดียวคือซาลี่ครับผมซาลี่เนี่ยคือพร้อมไฟมากนะครับด้วยความกล้าความห้าวที่เขามีอยู่แล้วแต่ทีนี้นะครับอีกสามคนรวมถึงตัวชาโรน่าที่ถามด้วยเนี่ยผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่อยากจะต่อสู้สักเท่าไหร่นะครับประมาณว่าตรงนี้ก็คือทำไงดีว่าจะสู้หรือไม่สู้ดีระหว่างที่พวก Lily Five จะคิดว่าสู้ดีหรือไม่สู้ดีใช่ไหมโยก็จะไปมีการพูดคุยกับฮาโอด้วยเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับ Lily Five ซะทีเดียวนะครับคือไปถามก่อนว่าทำไมนายต้องฆ่าชาแมนที่เป็นคู่ต่อสู้ทุกคนด้วยฮาโอบอกว่าสำหรับฉันชาแมนมีแค่สองประเภทเท่านั้นประเภทที่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์ยังไงล่ะแล้วพวก Lily Five เนี่ยเขาเป็นเพื่อนนายเหรอยังไงฉันก็ต้องฆ่านะเพราะว่าพวกนั้นน่ะเป็นชาแมนที่ไม่มีประโยชน์เออซึ่งแบบพูดอย่างนี้ไปปุ๊บโยเองก็ขึ้นเลยดิครับว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยากให้ Lily Five ต้องตายนะครับคือถ้าเอาภาพกว้างจริงๆอะโยเขาก็ไม่อยากเห็นใครตายอยู่แล้วแต่ว่า Lily Five เนี่ยด้วยความผูกพันที่มันก็แบบจะใช้คำว่าเป็นเพื่อนจ๋าขนาดนั้นก็ไม่ได้แต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วความรู้สึกที่เป็นห่วงของโยมันก็จะเพิ่มจากระดับนั้นขึ้นมาได้อีกทีหนึ่งใช่ไหมตอนนั้นโยจะเล่นงานฮาโอเพื่อที่จะไม่ให้ทำร้ายพวก Lily Five เหรอก็เป็นไปไม่ได้นะโยเองที่ทำอะไรฮาโอไม่ได้ก็ต้องไปจัดการฝั่ง Lily Five นั่นแหละครับในวันรุ่งขึ้นที่พวก Lily Five จะไปต่อสู้กับฮาโอจนได้นั้นอันนี้ต้องวงเล็บไปให้ว่าณเวลานั้นน่ะยังคิดไม่ได้เลยว่าสามคนที่จะไปสู้นี่คือใครแต่ว่าโยก็มาอรุณสวัสดิ์ก่อนแล้วบอกว่าพวกเธอทั้งห้าคนต่อสู้กับฉันถ้าเกิดว่าไม่สามารถเอาชนะฉันได้เลิกคิดเรื่องต่อสู้กับฮาโอเลยเพราะว่าพลังของฮาโอนั้นยิ่งใหญ่กว่าฉันหลายเท่าเลยแล้วทีนี้โยก็ใช้พลัง Spirit of Sword นะครับในการที่จะเล่นงานพวก Lily Five กันเต็มที่และทีนี้พวก Lily Five ก็ต้องพิสูจน์ฝีมือกับโยนะครับว่าจะโจมตีใส่โยกันได้หรือเปล่า ซึ่งพลังของ Lily Five เนี่ยก็ตามที่โยเขาพูดนะว่าไม่ต้องแบบอาซากุระฮาโอหรอกครับแค่จะสู้กับโยเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเอาชนะได้เลยเนาะมันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าสมควรที่จะถอนตัวทันทีทันใดนะเออโดยที่ว่าการต่อสู้ที่มันดำเนินไปนะครับผมก็จะได้เห็นว่าพวก Lily Five เนี่ยเขามาถึงจุดนี้ได้แล้วแล้วเขายังไม่เคยต่อสู้ชาแมนไฟรอบจริงสักครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมแล้วจะให้มาถอนตัวแบบนี้หรือจะบ้าหรือเปล่าแล้วความรู้สึกว่าไม่อยากจะยอมแพ้ณจุดๆนี้ก็รุมโจมตีใส่โยกันอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วทีนี้มันมีการโจมตีช่วงหนึ่งที่ว่าโจมตีประสานกันไปประสานกันมาและการโจมตีอันหนึ่งมันไปโป๊ะโดนโยเข้าให้ซึ่งโยเองเนี่ยก็ไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่หรอกครับแต่ใดๆก็ตามแล้วเนี่ยพอโยโดนโจมตีไปทีนึงปุ๊บก็โอเคให้ตัดสินใจอีกทีนึงเออซึ่งแอนนาก็มาเสริมให้นะครับว่าไม่แน่นะพวกเธออาจจะเอาชนะฮาโอได้ก็ได้เพราะเมื่อกี้การโจมตีของเธอมันสามารถโดนโยได้แล้วโยเองเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าว่าที่สามีของฉันเนี่ยไม่ใช่กระจอกนี่ยะอ่าแล้วทีนี้พอบอกไปอย่างนี้พวก Lily Five ก็แอบมีความหวังซึ่งแอนนาก็เหมือนกับมาสร้างความหวังให้กับ Lily Five ใช่ไหมแล้วก็หลังจากสร้างความหวังเสร็จปุ๊บก็ทุบความหวังนั้นทิ้งจนเละเลยครับคือการบอกว่าถ้าพลังเมื่อกี้ที่เธอใช้ใส่โยสามคนทำได้หมายความว่าอะไรหมายความว่าพลังโจมตีที่ประสานกันเนี่ยก็โอเคก็ดูดีนะครับแต่ว่าอันนั้นมันห้าคนไงแต่การแข่งขันตามกฎแล้วเนี่ยมันสู้ได้แค่สามคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพวก Lily Five สู้กันสามคนก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีนะแล้วแอนนาก็เลยเสนอทางเลือกให้อีกนะครับผมชอบมากเลยแอนนาตรงนี้คือแบบมารับมาเปิดมาปิดอะไรพวกนี้จบข่าวเลยนะครับคือเขาบอกกับพวก Lily Five นะว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกเธอสู้กับฮาโอฮาโอก็ฆ่าพวกเธอทิ้งจบข่าวเท่านั้นง่ายๆสบายๆถูกป่ะแต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่พวกเธอสามารถทำได้คือการถอนตัวไปเลยไม่ต้องต่อสู้แล้วก็ให้ฮาโอนั้นนะค้างคากับการที่ไม่ได้ฆ่าพวกเธอเป็นไงอย่างเงี้ยโอเคไหม <laughs> ซึ่งก็เสนออย่างนี้ไปพวก Lily Five ก็อืมไอเดียดูดีนะซื้อซื้อซื้อนะก็คือตอนนั้นกลายเป็นว่าถอนตัวจริงๆนะครับแล้วก็รอดจากการถูกฮาโอสังหารมาได้ด้วยประการฉะนี้ที่จริงแล้วเนี่ยพวก Lily Five เขาก็มีมุมบอกว่าเนี่ยจริงๆพวกเราเองก็คิดว่าชนะฮาโอไม่ได้อยู่แล้วและที่เหนือสิ่งอื่นใดเลยคืออยากจะให้มีคนมาหยุดแบบนี้แหละขอบคุณมากนะพวกเธอที่มาหยุดเราไว้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งบท Lily Five นะตรงนี้นะครับถือว่าเป็นบท peak สำหรับผมเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นจุดที่มีเรื่องราวการเปิดเผยความเจ็บปวดในหัวใจของพวก Lily Five ว่าทำไมพวกเขาเนี่ยถึงไม่อยากจะยอมแพ้ถอนตัวกับการต่อสู้กับฮาโอง่ายๆแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วก็คือในเมื่อรู้ว่าไม่ไหวอ่ะก็ไม่ต้องไหวนะบทบาทของพวกเธอก็ควรจะจบตรงนี้แล้วแล้วทีนี้ก็จะมีบทช่วงท้ายมานิดๆหน่อยๆครับผมที่ว่าพวกโยเนี่ยไปต่อสู้กับฮาโอกันเนาะแล้วก็พวก Lily Five พวกไอซ์แมนอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการมาแบบพยายามจะตามพวกโยไปแล้วก็หาทางซิว่าจะช่วยโยต่อสู้ในมุมไหนได้บ้างก็จะมีการไปต่อสู้กับพวกลูกน้องของฮาโอที่อยู่ในระหว่างทางการเดินทางไปเจอนั้นนะครับแล้วสุดท้ายสุดท้ายเลยก็คือช่วงที่โยต่อสู้แล้วก็ได้รับพลังใจจากทุกคน Lily Five ก็เป็นอีกหนึ่งในพลังนั้นที่มอบพลังนั้นให้กับโยจนเกิดเป็นอามิดามารุขั้นสุดยอดต่อสู้กับ Spirit of Fire ที่ได้รับพลังของ Great Spirit นั้นมานั่นเองครับซึ่งนี่ก็จะเป็นบทบาทของ Lily Five ที่อยู่ใน Shaman King เวอร์ชัน สอง พันหนึ่ง นี้นี่เองนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับเห็นการเดินทางของพวกเธอแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรยังไงอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันหรือมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับ Lily Five ที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เจาะนู่นเจาะนี่อีกไหมอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะเพราะว่าอันนี้ดูแล้วจะเป็นการเล่าในมุมของภาพรวมของทั้งห้าคนว่าเขามีการร่วมเดินทางกันมาอะไรยังไงนะทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานมาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ